Cop Hero Thailand. Cop Hero Thailand. Cop Hero Thailand.
ครับผมเจ้าหน้าที่สืบสวนนครบาลนะครับร้อยตำรวจเอกธนงเกิดเหตุนี้ อ่า พอดีว่านี้เป็นหมายจับ หมายจับศาลอาญาธนบุรีนะ เดี๋ยวฟังก่อน อันนี้ผมอ่านหมายนะ หมายจับที่จเจ็ดเจ็ดสองทับสองห้าหกเจ็ดนะ ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะ ด้วยนายอภินันท์ทำ กรณีมีหลักฐานเห็นสมควรว่านายอภินันท์เนี่ย อ่ากระทำความผิด ฐานปลอมเอกสารนะ และใช้เอกสารปลอมฉ้อโกงนะ เลขบัตรประชาชนเราเลขอะไร จำได้ไหม
หยิบกระเป๋ามาให้เขาหน่อย
เดี๋ยวผมให้แจ้งสิทธิ์ก่อนนะ มีสิทธิ์จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้
หยิบกระเป๋ามา
มีสิทธิ์พบปรึกษาทนายความ มีสิทธิ์แจ้งให้ญาติทราบถึงการจับกุมนะ เดี๋ยวผมจะต้องพาเราไปที่สืบสวนนครบาลนะ ตรงไหนไอ้
กี่บัตรมา
บัตร เขาไม่เคยถูกจับกุมตามหมายจับนี้มาก่อนถูกต้องหรือไม่ ไม่เคยนะ อ่า
คนตามหมายนะ
เป็นบุคคลตามหมายจับนะ